นิทานชาดก ว่าด้วยสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ณ พระวิหารเชตวัน วันหนึ่งพระศาสดาได้ตรัสกับภิกษุผู้กระสันรูปหนึ่งว่า ดูก่อนภิกษุนั้น เธออยากจะสึกจริงๆใช่ไหม จริงพระเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะอำนาจกิเลสพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุ ขึ้นชื่อว่ามาตุคาม มักอกตัญญู ประทุษร้ายมิตร ไม่น่าไว้วางใจ บัณฑิตทั้งหลายในครั้งก่อน แม่ให้ทรัพย์วันละพัน ก็ไม่สามารถจะให้มาตุคามยินดีได้ นางนั้นพอไม่ได้ทรัพย์1,000เพียงวันเดียวเท่านั้น ก็ได้ให้คนมาลากคอบัณฑิตเหล่านั้นไปเสีย มาตุคามเมื่อรู้คุณคนนี้ เธออย่าตกอยู่ในอำนาจกิเลส เพราะเหตุมาตุคามนั้น ดังนี้แล้ว ได้ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกะดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโอรสของพระองค์มีพระนามว่าพรหมทัตกุมาร และบุตรของเศรษฐีพระนครพาราณสี มีชื่อว่า มหาธนกุมาร กุมารทั้งสองเป็นสหายกันมาแต่เล็กๆ เรียนศิลปะในตระกูลอาจารย์เดียวกัน จนกระทั่งพรหมทัตกุมารได้ครองราชสมบัติ เมื่อพระราชบิดาสวรรคต บุตรเศรษฐีนั้นได้อยู่ในราชสำนัก ซึ่งลูกของเศรษฐีผู้นั้นชอบเข้าไปหาผู้หญิงนางหนึ่ง ซึ่งอยู่ในนครโสเพณี มีรูปร่างสะโอดสะอง ผิวขาวเนียน ความงามของเธอนั้นทำให้ลูกเศรษฐีหลงไหล ให้ทรัพย์แก่เธอวันละ1,000 นอกจากนั้นก็มักจะอยู่กับเธอทุกวัน จนกระทั่งหลายปีผ่านไป เมื่อพ่อได้ตายลง เศรษฐีท่านนั้นก็ไม่ทิ้งนางไป คงยังให้ทรัพย์วันละพันเฉกเช่นวันแรกที่ได้รู้จักกัน อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีได้เข้าเฝ้าพระราชา ทั้งสองคนพูดคุยกันจนกระทั่งค่ำ ครั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ท่านเศรษฐีเดินออกมาจากพระราชวัง มีความคิดว่าจะไปหานางที่นครโสเพณี แต่ว่าเวลาไม่พอที่จะเดินทางกลับบ้านไปเอาเงิน เลยให้บ่าวของตนเดินทางไปเอาเงินแล้วค่อยตามมา ส่วนตนนั้นเดินทางตรงยังเรือนของหญิงสาวทันที เสียงเคาะประตูดังขึ้น หญิงโสเภณีเห็นท่านเศรษฐีเข้า แล้วกล่าวว่า ท่านนำทรัพย์1,000มาหรือเปล่า เศรษฐีกล่าวว่า วันนี้พี่ไม่ได้เอามา พอดีพูดคุยกับพระราชานานไปหน่อย กว่าจะเสร็จก็มืดแล้ว แต่พี่ให้บ่าวเข้าไปเอาเงินมาแล้วนะ เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้ 2,000 เลยก็ได้ หญิงสาวนิ่งเงียบไปชั่วครู่ พลันความคิดแวบขึ้นมากระทันหัน ถ้าวันนี้เราให้โอกาสชายผู้นี้ คงจะได้ใจ วันอื่นคงจะมามือเปล่าแน่ๆ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงกล่าวกับบุตรเศรษฐีว่า ท่านพี่เจ้าขา ไม่ได้หรอก น้องนั่นคือนางวันทาสี แห่งนครโสเพณี ซึ่งตามกฎแล้ว ผู้ที่จะมาใช้บริการจะต้องจ่ายเงิน และวันนี้พี่มามือเปล่า หยอกเย้าน้องเช่นนี้ได้อย่างไรกัน น้องหญิง แต่พี่นั้นมาหาเจ้าทุกวัน แค่วันนี้พี่ติดธุระนิดหน่อย ชายหนุ่มพยายามใช้มือแตะไปที่ตัวนาง แต่ก็ถูกปัดออก เจ้าตัวพยายามอ้อนวอนแต่ก็ไม่เป็นผล จึงให้คนดูแลลากออกมานอกตึก ก่อนจะปิดประตูเสียงดังปัง ใส่หน้าท่านเศรษฐีทันที เศรษฐีหนุ่มยืนมองหน้าประตู ตอนแรกคิดว่าจะยกสมบัติแก่นางสัก80 โกฏ แต่พอนางเห็นเรามือเปล่า เช้าวันเดียว ก็ให้คนดูลากคอเราออกไปเสีย เฮ้อ ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงเป็นผู้ลามก หมดละอาย อกตัญญู ประทุษร้ายมิตร เมื่อคิดได้ดังนั้น จากความรักก็แปรเปลี่ยน เป็นมองเห็นโทษของกามขึ้นมาทันที จากความรักได้กลายเป็นเบื่อหน่ายขึ้นมาทันที พลันความคิดก็แวบขึ้นมาในหัวว่า การครองเรือนจะเป็นประโยชน์อะไรแก่เรา เราจะออกบวชในวันนี้แหละ จากนั้นท่านเศรษฐีได้เดินทางออกจากพระนครเข้าป่า บวชเป็นฤาษี สร้างอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ทำฌานและอภิญญาให้เกิดขึ้น มีเผือกมัน ผลไม้ป่าเป็นอาหาร อยู่ณที่นั้น เมื่อพระเจ้าพรหมทัตไม่เห็น มหาธนเศรษฐีเข้าเฝ้า จึงตรัสถามว่า สหายของเราไปไหน เหล่าบริวารได้ตอบว่า ออกบวชพะยะค่ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น กระหม่อมว่าน่าจะเป็นเพราะ นครโสเพณีที่ท่านเศรษฐีนั้นชอบไปบ่อยๆคนผู้นั้นไล่ท่านออกมา เนื่องจากวันนั้นท่านไม่ได้เอาเงินไป แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไร ก็มีข่าวลือแพร่ไปทั่วกระหม่อมได้ยินมา จากนั้นพระราชาก็รับสั่งให้เรียกหญิงนครโสเภณีมา ก่อนตรัสถามว่า ข่าวลือที่เขาพูดกันนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า จริงเพคะ เมื่อองค์กษัตริย์ทรงทราบความจริงจากปากของหญิงสาวแล้ว ถึงกับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หญิงลามกเลวทราม เจ้าจงไปตามสหายของข้าแล้วพาเขามา ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ความตายนั้นคงเป็นเพียงคำตอบเดียวที่เจ้าจะได้รับ เมื่อพระราชาเอ่ยจบ ความกลัวก็พุ่งขึ้นสมอง นางจึงออกจากพระนครไปพร้อมด้วยบริวาร เที่ยวเสาะแสวงหาที่อยู่ของฤาษีผู้นั้น จนกระทั่งพบเข้ากับที่อยู่ของท่านฤาษี นางเข้าไปไหว้ พร้อมกับวิงวอน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอท่านช่วยยกโทษให้กับการกระทำของดิฉันด้วยเถิด ที่ฉันจะไม่กระทำอย่างนี้อีกแล้ว ดีแล้วเรายกโทษให้ ไม่มีความอาฆาตในเธอ ถ้าท่านไม่เคืองโกรธ ขอจง กลับไปสู่พระนครด้วยกันเถิด เมื่อถึงพระนครแล้ว ดิฉันจะถวายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในเรือนแก่ท่าน พระฤาษีได้ฟังคำของนางแล้วกล่าวว่า น้องหญิง บัดนี้เราไม่อาจไปกับเจ้าได้ ทำไมหรือเจ้าคะ นางเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย ตอนนี้เราตัดขาดจากความวุ่นวายแล้ว เราจะไปกับเจ้าก็ต่อเมื่อ แม่น้ำคงคาเต็มไปด้วยดอกบัวสีขาว นกกาเหว่าเป็นสีขาวเหมือนสัง ต้นหว้าให้ผลเป็นลูกตาล เมื่อนั้น เราทั้งสองพึงอยู่ร่วมกันได้ หญิงโสเภณียังคงพยายามหาคำตอบ แต่ท่านฤาษีพยายามอธิบาย หญิงนครโสเภณีได้ฟังดังนั้นแล้ว ขอขมาโทษ แล้วเดินทางกลับไปยังพระนคร กราบทูลแก่พระราชา และทูลขอชีวิตของตนไว้ พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้จบลงแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ขึ้นชื่อว่ามาตุคาม มะอกตัญญู ประทุษร้ายมิตร อย่างนี้ดังนี้แล้ว ทรงประกาศสัจจะ แล้วทรงประชุมชาดก ในเวลาจบสัจจะ ภิกษุผู้กระสันตั้งอยู่ในโสดาบันปฏิผล พระทศพลทรงประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนพระดาบสได้มาเป็น เราตถาคตชนี้แล